สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมวุฒิจาก Ideal Home Real Estate Thailand นะครับ วันนี้วุฒิพาทุกท่านมาดูบ้านเช่านะครับ อยู่แถวตำบลวัดเกตในอำเภอเมืองเชียงใหม่นี่เองครับ ตัวบ้านนะฮะตั้งอยู่ไม่ไกลมากจากโรงเรียนสอนภาษา King's college ครับ เข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นห้องโถง ห้องกว้าง ห้องนั่งเล่นนะครับ ซึ่งเจ้าของบ้านได้ตกแต่งไว้สวยงามมาก ติดไฟ ยู วี ไว้อย่างดีเลยนะครับผม และพื้นที่คือกว้างขวางพอสมควรเลยครับ เดินเข้ามานะครับ ด้านซ้ายจะเป็นห้องนอนด้านล่างห้องแรกนะครับ มีที่นอน มีแอร์ แล้วก็มีตู้เก็บเสื้อผ้าครับ และยังมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ มาโซนข้างหลังนี้ก็จะเป็นโซนของโต๊ะทานข้าวนะครับ แล้วก็ห้องครัวครับ ห้องครัวก็จะมีเตาแก๊ส มีฮูดดูดควันนะครับ มีซิงค์ล้างจาน และมีตู้เย็นนะฮะ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ ที่ทุกท่านเห็นได้นะครับ ข้างบันไดก็จะมีห้องเก็บของอยู่ห้องหนึ่ง สามารถเก็บของได้เลยนะครับ ขึ้นมาชั้นที่สองนะครับ ก็จะเป็นห้องโถงเช่นกันนะครับ ลานกว้าง และด้านซ้ายจะเป็นสองห้องนอนนะฮะ เช่นกันครับ ห้องนอนนี้มีเตียง แอร์ ตู้เก็บเสื้อผ้าครับ พิเศษของบ้านหลังนี้นะครับ ทุกห้องนอนมีห้องน้ำในตัวหมดเลยครับ ทุกคนที่พักที่นี่ก็จะมีห้องน้ำเป็นของตัวเอง ส่วนตัวไปเลย พื้นที่ของบ้านหลังนี้นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวา สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรครับ มีสองชั้นด้วยกัน ที่จอดรถนะครับ ก็จอดได้สองคันนะครับ ห้องนอนนี้จะอยู่ฝั่งหน้าบ้านนะครับ แล้วก็มีระเบียงไปข้างหน้าด้วย ถือว่ากว้างมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างบ้านกันบ้างนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ จะมีสวนข้างๆ และด้านหลังก็จะมีสวนหย่อมเล็กๆ สำหรับคนที่สนใจอยากจะทำสวน ทำสวนหย่อมปลูกผักกินเองสามารถทำได้เช่นกันครับราคาเช่าของหลังนี้นะครับ ตั้งไว้อยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทครับ ใครสนใจสามารถนัดดูบ้านหลังจริงนะครับ หรือว่าอยากจะต่อรองราคาก็สามารถทำได้เช่นกันครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่รับชม และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ